วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งหกหกนะครับ มีพระสวยๆยี่สิบรายการมานำเสนอนะครับ นี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับบ้านมุงพระเครื่องสนใจติดต่อสอบถามขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่ง เป็นภาพสมเด็จนะครับเขาถักลวดมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นวัดอะไรที่ไหนนี่ผมไม่รู้นะ นี่นะครับ รายการที่สอง เป็นพระนางพญานะครับเนื้อดำนะครับ ด้านหลังมีตัวอุนะครับเจ้าของบอกเขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ ในรายการที่สาม เป็นพระสังกัจจายองค์เล็กนะครับ นี่เขาเล่นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเคยได้มาหลายองค์อันนี้เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับนี่ องค์เล็กนะครับ รายการที่สี่ โทษครับ เป็นพระปิตานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หลังยันนะครับ เป็นพระปิตาเนื้อผงนะครับ หลังยันนะครับ มองเป็นเผินเหมือนตะกั่วนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่สี่ รายการที่ห้า เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ หาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่หก เป็นพระขุนแผนนะครับ เคลือบสังคโลกนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ต้องเล่นเป็นหลวงพ่ออั้นวัดพญาตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระขุนแผนนะครับ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสเลยนะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเต๋นะครับ มีกระท่อมมุมนิดนึงนะครับ เลยไม่ได้แกะออกมาดูนะครับนี่ ขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะครับ รายการที่แปด เป็นค่อนข้างองค์ใหญ่นะนะครับเป็นปิดตาคุกหลักองค์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ความยาวอยู่ประมาณหน้าตักหนึ่งนิ้วได้นะครับหนึ่งนิ้วนิดๆนะครับ ความกว้างขององค์พระนะ เนื้อออกคุกลักคุกลักเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่แปด รายการที่เก้า ก็เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะนี่หลังแบบนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบนะครับนี่ รายการที่สิบ เป็นภาพสมเด็จนะครับ มีกรอบสแตนเลสนะแต่ผมแกะไว้ก่อนนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบ เขาใส่กรอบมาอย่างนี้นะครับนี่ แต่ใส่อย่าไร้ยากหลังมันตันนะครับก็เลยใส่ไว้อย่างนี้เลย นี่นะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะครับ เป็นใบลานนะครับนี่ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่นะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับองค์ใหญ่หน่อยนะครับนี่ หน้าตักอยู่ประมาณสัก หนึ่งนิ้วเลยนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วเลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับตั้งหน้ารถนะครับนี่ รายการที่สิบสาม เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่ สภาพช้ำหน่อยนะครับ สภาพช้ำนะครับเนี่ย รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเมตตาหลวงปู่สิมนะครับนี่ ถ้ำผาป่องจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ ครอบจักรวาลนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ ปีสองศูนย์นะครับกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ ปู่แหวนครอบจักรวาลนะครับนี่ รายการที่สิบหก เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่ ผงด้านล่างนะครับ เป็นพิมพ์ขี้หมูนะครับขี้หมูนะครับนี่ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยงามนะครับเหรียญสี่เหลี่ยมนะ นี่เปิดฟ้าพลิก พลิกชะตานะครับนี่เป็นของวัดนี้นะครับเขาอยู่ในกล่องนะ สิงแปงโภคทรัพย์นะครับครูบาปะนะครับโคราชนะครับ นี่นะครับเข้ามาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะ ครูบาปะนะครับโคราชนะครับ เหรียญเขาอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ นี่เลยครับครูบาปะนะครับ ครูบาปะ รายการที่สิบแปดเป็นเนื้อผงนะครับโป๋เนื้อผงเป๋อเนื้อผงแต่ว่า ขาชำรุดไปข้างนึงนะครับมีรอยกระเทาะนะครับ แต่เป็นเป๋อนะครับแปลกดีครับเนี่ยด้านหลังเป็นประหลัดขีกครับ เสียดายนะครับ เขากระเทาะไป ขาชำรุดไปนะครับเป๋อ ไม่เป๋อ สิบเก้าเป็นซุ้มปราสาทนะครับเนื้อดินองค์ใหญ่นะครับ ไม่ทราบว่าเกจิท่านใดสร้างนะครับน่าจะเป็นพระเกจินะครับอันนี้ไม่ใช่กุไม่น่าถึงกุนะครับ ถ้าผมดูนะองค์ใหญ่หน่อยนะครับ รายการที่ยี่สิบ เข้ามาพร้อมสร้อยอย่างนี้เลยนะ ผมก็ไปอย่างนี้เลยเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับสองร้อยบาท พร้อมจัดส่งนะครับนี่ เป็นสร้อยอะไรมันค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ครบยี่สิบรายการนะครับสนใจแอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับขอบคุณครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ